อุ้ยเอ๊ะ สวัสดีค่ะ คุณ ลอสลุงลง ลุง
ไอ้มุนอยู่บ้านนี่ล่ะ ครับ
กินเลยตอนนี้เมื่อยแห้งบ่
จะเศร้าเหรอ
กิน ก่อนนะ
มาไปนะ เออคุณอะไร
ปวดฉี่ไปฉี่ตรงไหนวะ
ไม่มีห้องน้ำค่ะ
อ้าว
แม่
สวัสดีครับไหนบอกว่าจะมากอดลุงไง
กอดแล้ว
ไม่เห็นเลยโอ้โหช็อตนี้ไม่เห็น
ไม่เห็นจนเอาขนมให้กินเรียบร้อย
เอาเอาเขียดให้ลุงแล้วนะ
เครียดเอาให้ตรงนี้เหรอ
เอานี่เลยเดี๋ยวเราก็ไปรับตา
จะเป็นของลุง ป้า ไปถึงนู่นเลยค่ะ
ทางนี้ลงไปก็แปด
ตั้งแต่ติดถนนเลย
ติดถนน
ตั้งแต่ติดถนนทางฝั่งนี้จะเป็นของลุง
ฮอดใจ ลุง
พูดสุดสวนยางยางยางตามทางสายหน้าไป
ใช่ส่วนยาง
พูดสวนยางหลัง
อันผู ทางนี้เด้
ทางนี้ก็สุดพูละ ทำอะไรเค็ม สุดสะอันบ่น่ะ
กิมคิดถึงทั้งพงเลยอ่ะ หมูหันเมื่อคืนรอ
เมื่อยบ่ลุง
พึ่งหมดเลย
มาเพ้อ
มันมาแต่นี่มันมาอยู่มันมา
ลุงเขาไม่ไปค่ะลุงไม่เป็นไร
อันนั้นเทียงเก่าเขา
เลยครับ
ยาย
ดีดี
อันนี้มาเสือคือนี่
ดีคิดฮอดโอ้เมื่อคืนนี้กินหมูหัน คิดฮอดเจ้าเหรอ
แม่ได้ข่าวว่าร้องไห้งอแง
อุ๊ยไม่ได้งอแง
โอ้เห็นไหม
ลุงมีแกงเห็ดละโงกมาฝากด้วยนะ
ครับ
งอแงจะมาหาลุง
ป้าแตนในรถน่ะ
จะไปกวนลุงจะไปแกล้งลุ
จำลองทำเป็นปากแข็งอีกแล้ว
อะไร
อ่าแมงดา
แมงดายังไม่ไปหาได้กำลังสิไป
มาปั๊บแมงดาเลย
โอ้ยก็ได้ข่าวว่าแมงดาเยอะ
มาให้หน้าได้สามตัว
สุดยอดเลยหอมมาก
มาก็จะมากินแมงดาคิดถึง
มันตอดนิ้วข่อยยังบวมอยู่นี่
เห็นล่ะ
เรือจะตัวบ่ เขียดกระปะแล้วก็เขียดนา
หอมมะลิหอมแซ่บ
จะมากินก็ให้ปูพง
ใส่ข่อยยังบ่เศร้าปวดท้อง
ฮะ
ต้องกินแล้วเนาะเขียนโม่ห้างขาวน่ะ
อยาอยาอยาเนี่ย
เน้นพร้อม
ได้เลยหาจังหวะอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ย
หาจังหวะอย่างเดียวเลยคุณนะ
ไปดูนี่จะทำตรงไหนอ่ะ
ไปไปพาดูดูหน่อยโครงการไป เดี๋ยวเราไปดูโครงการกัน
มาให้อยู่ตรงไหนไปดู
ตั้งแต่ถนนฝั่งนั้น
อ๋อ ยายสายเจ้าจะลงไปไหมไปเอาอ่าอ่าอ่าแมงดา
เอาเอา
นายสลิง
ถุงมาเอาสวิงมา
โอ้
มาพาไปไป
ไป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 เดี๋ยวให้พี่แอน
จ้าไม่ไม่ไปยังไม่ไปรู้แล้ว
ถ่ายแค่หน้าแล้วไม่เอาที่น่ะ ไม่ไปถ่ายเลย
โอ้มาแล้วน้องพลอยมาแล้ว
มา
ไปพาทัวร์เร็ว
มานี่ก็เป็นน้องมาที่
มาจากไหนมานี่สองตัวมาสองตัว
ไปไม่ไอ้นี่กันเฮีย
ตัว
นะเฮ้
ตัวหนึ่งตัวดำแต่ลายเหมือนกัน
เหมือนเสือเห็นเลย
นอกเอาปูนก่อมาสักสอบไป
ปูนก่อได้ครับผม เอายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรขนาดไหนครับ
ไอ้ยี่ห้อเอ็น
เสือก่อหนึ่งกระสอบนะครับ เอาเฉพาะปูนบ่ครับ
ครับ
ทรายเซยดิ
อันกระบะเข้ามาเอามาป่ะ
เอามาครับ
นั่นละทรายไม่ต้องหรอมา
เอาแต่ปูนก่อหนึ่งกระสอบเนาะครับผมได้ครับ
เอามาขีนใส่ก็ได้มั้ง
ได้ได้ได้ครับผมเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับ
เดินทางสั่งแล้วสั่งการไปเลยมานี่หมาใครวะคือหมาลายแท้
ดูดูตำแหน่งร้านแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยเด้อ
ครับผม
เผื่อเราให้มาส่งส่งทรายอ่ะ
ครับผมครับผม
ก็ดินดำใช่ปะ
ขอบคุณครับว่าเป็นเจ้าของร้าน
ครับโอกาสหน้ามาบริการใหม่ครับ
กว้างอยู่ได้นะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราก็ไป
จักไรวะโอ้มันนี่สวยจังเลย หากินน้ำเลย
ตอบยายสวย
อืมเขาเขาเอาอันนั้นชอนบ่อ่ะได้แมงดาน่ะ
ไม่รู้
เขาเห็นใครมันก็งุ้มเมาแล้ว
แม่นบ่
ถ้าปล่อยบ่ปันลอตเตอรี่แล้วก็ปล่อยไว้
ปล่อยอันน่ะปล่อยแมงดาน่ะ
เออปันก็ดับเบิดแล้วแมงดาก็ใครแตก
เออบ่ต้องปั้นลุงเอาไว้กิน เอาไว้แม่มันนะเดี๋ยวค่อยเห็นไข่มันค่อยจะงมเอาเด้อเก็บไข่แมงดานี่นะเก็บอะไรไม่ได้เก็บง่ายๆเด้อเฮ้ยเออย่าคำใสนั่นเด้แม่พี่แม่พี่ย่าคำใสนะมาให้ย่าคำใสมาซ่อนเอาแมงดาเนี่ยนี่เขาบอกว่าเห็นไข่มันก็งมเลย เห็นไข่มันจับอยู่ในต้นไม้แล้วก็งม
เห็นบ่ละไข่มันน่ะ วันนี้ยายลองจะมาหาจับแมงดาที่วังเยี่ยมนะคะ ดูเหยียบซองเยี่ยมซอง
บอลุงบอกว่าเห็นไข่มันจับอันอยู่นี่ก็งมเอาเลยแม่มันนะฮะ
กระโดดลงไปละกระบง
คงไม่ค่ะ
โอ้ยคือเราไม่เห็น มันต้องอยู่แถวนั้น
บอมันมันไข่อยู่นะอันต้นอันนะมันไข่อยู่ลำไข่มันน่ะไข่มันจะจะจะไข่อยู่ในตรงนี้แล้วก็งมแม่มันอยู่ในนี้เลย
ไข่มันเหรออยู่แถวกลางๆเห็นไหมไอเดีย
เออ
เห็นบ่ลูกเห็นยังบ่ไข่มันน่ะ
เห็นไข่มันแล้วก็งมงมแม่มัน
เห็นไข่แล้วก็งมแงมัน
ลุงบอกอยากลงว่ะ
เออ
ไม่ได้เอา
มาเป็น
โอ้ยนะย่าคำใสนะเอามา
บอกเอาให้ยายคำใสไปได้แล้ว
ยายคำใสไปไหนแล้ววะ
ยายจะลงเหรอ
ลงมันเปียกพี่พี่ตะวันแถวนี้มันมันลงได้เหรอมันมีสัญญาณไหมมีเน็ต
ลงได้ ลงคลิปได้อยู่
แต่มันช้าเนอะ
มีอะไรอ่ะฮะฮะ
เฮ้ยยายยายนี่ตัวแมงดาหรือเปล่านี่นี่นี่
ใช่มั่วไปเนี่ย
น่ะเม้นบอก
เฮ้ยเออใช่ว่ะ
ฮันน่ะฮันน่ะนิ่งนุ่งนักนุ่งนักน่ะหรือแมงอีหยัง
แมงดาแมงดางมเลย
งมเลยเด้
อ่ะถือถือถือดู
เอายายอดไม่ได้แล้วยายต้องลงได้บ่ลูกแม่นเอาเจ้าคือไม่งมอันนั้นมันลูกงมตัวมัน
ไหนไหนยายเห็นแล้วเหรอ
ยายมันจะไม่ลงแล้ว
นาเดียนาเดียมาเอาแมงดานี่นาเดียเอ้ยพลอยลงมาไป
นี่นี่นี่เฮ้ยไอไอเดียมาแล้วไอเดียมาแล้ว
นี่นี่แมงดา
ไม่ใช่มันตัวเต่าแล้วบ่
เออแง่เด้นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่งม
โอ้ย
แม่นตายแล้ว
บ่เอ้าตัวอีหยังจะมันไต่งูเงียบเงียบ
เอาแมงดาละมันถือนะนะ
มีตัวที่มันไต่ทั้งเตอไหมแมงอันนั้นบ่แมง
แมงดาแมงดาอันนี้นะนี่เออนาเดียอย่าทิ่มแม่นาเดียเอาขึ้นมา
ตายแล้ว
รู้แล้วเอาขึ้นมาดูดิ
แมง
เออ
มันอันนั้นน่ะ
นี่นี่นี่แม่เอามาให้ขึ้นยายมา
เดี๋ยวค่อยเห็นตัวมันเมื่อกี้น่ะ
เออ
มีแม่กับอ้อยบ่รู้
บ่แม่นแมงกับเต่า
แมงกับเก้งน่ะมาโอ้ยมองไอเดียเห็นไข่มันแล้ว
เออแม่นอีหลีงมงมพื้นมันนะเออ
นี่ลงแล้วจงก็ไปไม่ได้เสื้อผ้าเป็นเฮ้ย
โอ้แม่นเลยนะเฮ้ยแมงกับเต่ามันมากินแมงดาเฮ้ย
แม่นนั่นแหละยายเอ้ย
มันมุ่นเมื่อวานนี่นะมันเนาะ
อืม
<laughs> พลอย
เขาชวนก็ละมันจนเปรเจ็บ
ยายเนี่ยแทงดาบข่อย
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเนาะ
เดินทั่วแล้วบอก เนี่ยเราจะให้ดันแต่แกกระปู
แมงดานี่
แมงดา
อืม
ยังมีอีกอยู่บอก
จนตายว่าซั่น
โอ้ยมัน
นี่
โอ้รถไถเหยียบบอกว่านี่โอ้แล้วคนขี่รถไถรอว่า มาได้บ่เอาได้ไข่มันพร้อมไข่แมงดา
ปล่อยซะ
แมงดาลายนะยาย
ไข่มันลายก็ยาแล้วมันบ่มีอย่างมาชิเลย
มันมีแต่หอยป่ะป้า มีแต่หอยเอ้ยโอ้
เฮ้ยมันกำลังเกิด